ครับจะเป็นช่วงที่สาวงามผู้เข้ารอบทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับต้องเลือกซองคำถามนะครับจากคณะกรรมการ ในรอบนี้นะครับจะอยู่ในหัวข้อของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ
เราเริ่มจากหมายเลขเออเริ่มจากหมายเลข ต่ำไปหาสูงดีไหมคะ นะคะเริ่มจากหมายเลขสองดีกว่าค่ะหมายเลขสองนะคะ
หมายเลขน้อยก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ
จากนครสวรรค์นะคะ
ครับ
ซองคำถามค่ะ
อ่าคำถามมีอยู่ว่านะคะ ภาษาไทยเนี่ยที่เขาใช้เรียกสาว ที จี เนี่ยมีอยู่หลายคำนะคะ ซึ่งคำหนึ่งที่มักจะถูกใช้คือสาวประเภทสองนะคะคุณรู้สึกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการถูกเรียกว่าสาวประเภทสองหรือว่ากระเทยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญลำดับต่อไปเลยครับพี่เดย์หมายเลขอะไรต่อครับ
โอ้ ต้องเป็นหมายเลขสามค่ะ
เชิญหมายเลขสามเลยครับ
น้องหนึ่งนะคะแต่ได้หมายเลขสาม
การบวชของลูกชายถูกยกให้เป็นการทดแทนบุพการีที่ยิ่งใหญ่ในสังคมไทยนะคะ แต่การเลือกใช้ชีวิตแบบสาวทีจี ทำให้สถานภาพทางสังคมของคุณหมิ่นเมที่จะบวชได้ คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องดังกล่าว
หมายเลขหกเลยนะคะน้องโจ้ค่ะ
คุณมีความรู้สึกและมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประโยคที่ว่าการแปลงเพศคือการรักษาโรคทางจิตค่ะ
คุณคิดว่าคุณเป็นมนุษย์หรือไม่ อะไรที่ทำให้คุณคิดว่าคุณมีความเป็นมนุษย์
นะคะ
เมื่อสาวทีจีทำความผิดตามกฎหมายจนต้องถูกส่งไปรับโทษในเรือนจำหรือทัณฑสถาน ซึ่งภายในทัณฑสถานถูกแบ่งเป็นแดนชายและแดนหญิง คุณคิดว่าสาวทีจีที่ต้องเข้าไปรับโทษ ควรจะได้อาศัยอยู่ในแดนของเพศไหน เพราะเหตุใด
เอ่อน้องไข่เจียวค่ะ
นี่แหละครับควรจะไปอยู่ทัณฑสถานเลย
ค่ะคำถามนะคะ บทบาทของสาวทีจีที่ปรากฏในสื่อปัจจุบัน คุณคิดว่าถูกนำเสนอภาพลักษณ์ในด้านใด และเป็นการส่งเสริมหรือริดรอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของสาวทีจีอย่างไร
หากคุณได้มีโอกาสเป็นผู้บริหารสถานศึกษาระดับมัธยมแห่งหนึ่ง คุณจะให้แนวนโยบายกับอาจารย์ที่สอนวิชาเพศศึกษาของโรงเรียนของคุณอย่างไรครับผม
เออค่ะคำถามนะคะ บางพื้นที่ในประเทศไทยห้ามผู้หญิงเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชน เช่น ห้ามผู้หญิงเข้าพระธาตุ ในฐานะที่คุณเป็นสาวทีจี ที่ได้มีโอกาสไปเยือนที่นั่นคุณจะเลือกใช้สิทธิ์ของเพศอะไร เพื่อเข้าหรือไม่เข้าพื้นที่ดังกล่าวเพราะเหตุผลใด
ตำแหน่ง Miss Queen Rainbow นะครับมีคุณค่ากับคุณอย่างไร แล้วถ้าคุณได้ตำแหน่งนี้นะครับ อ่ามันจะเปลี่ยนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคุณให้ต่างจากเดิมอย่างไรครับ
น้องโดนัทจากสุราษฎร์ธานี
กระทรวงกลาโหมไทยคัดเลือกทหารกองเกินหรือทหารเกณฑ์ ซึ่งผู้ที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกคือชายไทยที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์เหมือนพี่เดเนี่ยนะคะ ทำให้สาวทีจีทุกคนต้องผ่านการตรวจเลือกดังกล่าว แต่กระทรวงกลาโหมกลับไม่รับสาวทีจีสาวทีจีเข้าประจำการ คุณคิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลต่อเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือไม่อย่างไร